มีขุมทรัพย์อยู่ในหนังสือมากกว่าที่โจรสลัดปล้นมาจากเกาะมหาสมบัติเสียอีก Walt Disney ตำนานแห่งวงการการ์ตูนโลก การอ่านช่วยเปิดประตูสู่โลกแห่งการเรียนรู้ ขยายประสบการณ์ที่ไม่มีวันสิ้นสุด ผ่านพยัญชนะและตัวสะกดทุกตัว การที่คนเราจะเรียนรู้เรื่องราวเรื่องใดเรื่องหนึ่งให้แตกฉานได้ นั่นต้องอาศัยการอ่าน การค้นคว้าจากหนังสือที่มากกว่าหนึ่งเล่ม และพวกเราโชคดีที่เกิดมาในยุคที่โลกมีวิวัฒนาการก้าวไกล ช่วยให้การค้นคว้าหาความรู้ช่างเป็นเรื่องง่ายดายแค่ปลายนิ้ว แถมยังมีหนังสือมากมาย หลากหลายความรู้ หลากหลายราคาที่ช่วยเปิดโลกใบใหม่ให้กับเรา ผิดกับยุคสมัยก่อนที่การจะผลิตหนังสือสักเล่มไม่ใช่เรื่องง่าย นอกจากจะต้องมีทักษะแล้ว ยังต้องใช้ระยะเวลา เพราะหนังสือทุกเล่มในยุคสมัยนั้นจะถูกเขียนขึ้นมาจากลายมืออย่างประณีตและระมัดระวัง การทำหนังสือขึ้นมาแต่ละเล่มจึงใช้ระยะเวลาที่ค่อนข้างยาวนาน นับหลายพันชั่วโมง และนี่คือหนึ่งเหตุผลที่ทำให้หนังสือในยุคสมัยก่อน ไม่นิยมที่จะมีการเขียนหนังสือขึ้นมาซ้ำใหม่ หนังสือทุกเล่มจึงมักมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ทรงคุณค่า การเก็บรักษาหนังสือในยุคสมัยก่อน จึงมักถูกเก็บไว้ในโบสถ์ วิหารเป็นส่วนใหญ่ โดยคงเพราะเนื้อหาที่เขียนขึ้นในยุคนั้น มักจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับศาสนา ต่อมาจนถึงยุคกลาง เมื่อห้องสมุดได้พัฒนาและเปิดให้ประชาชนได้เข้าใช้ ห้องสมุดต่างๆ จึงต้องมีการหามาตรการรักษาความปลอดภัย ป้องกันการหายของหนังสือที่ทรงคุณค่าในแต่ละเล่ม โดยการนำโซ่ที่มีความยาวพอประมาณที่จะหยิบหนังสือออกมาจากชั้นวาง นำออกมาอ่านได้โดยไม่พันกัน การทำการล่ามห่วงโซ่ไว้กับมุมปกหนังสือโดยใช้วงแหวน ยึดโซ่ติดไว้กับชั้นหนังสือหรือโต๊ะอ่านหนังสือ การเก็บหนังสือล่ามโซ่จึงต้องหันสันปกเข้าทางด้านใน ทำให้ไม่สามารถมองเห็นรายชื่อหนังสือได้ ดังนั้นการหาหนังสือในการอ่านแต่ละเล่มจึงต้องใช้เวลา และจะไม่มีการยืมหนังสือออกจากห้องสมุดเหมือนในยุคปัจจุบัน การเปลี่ยนหรือการนำหนังสือออกจากชั้นหนังสือจะมีเพียงแค่บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดเท่านั้นที่สามารถใช้กุญแจปลดล็อกและนำหนังสือออกจากโซ่ได้ เราเรียกห้องสมุดแบบนี้ว่า Chained Library ห้องสมุดล่ามโซ่ ต่อมาในปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ โยฮันน์ กูเตนเบิร์ก นักประดิษฐ์ชาวเยอรมัน ได้พัฒนาและสร้างเครื่องพิมพ์ที่มีแท่นพิมพ์แบบกดชนิดถอดเปลี่ยนตัวพิมพ์ได้ขึ้นมา ทำให้การพิมพ์หนังสือมีคุณภาพที่ดี พิมพ์ได้อย่างประณีต รวดเร็ว และสามารถตีพิมพ์ซ้ำได้ง่าย ซึ่งส่งผลให้ราคาของหนังสือนั้นถูกลง ในช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันแปดร้อย การล่ามโซ่หนังสือในห้องสมุดกับชั้นหรือโต๊ะหนังสือ จึงดูเหมือนไม่ใช่เรื่องที่จำเป็นอีกต่อไป วันนี้อับดุลจะพาคุณย้อนไปสัมผัสกับเทรนด์การอ่านหนังสือในยุคกลางกับ เจ็ด ห้องสมุดโบราณที่ยังคงมีหนังสือล่ามโซ่ที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในปัจจุบันเพื่อประโยชน์ในการอนุรักษ์ อันดับที่หนึ่ง ห้องสมุดมหาวิหาร Hereford ห้องสมุดมหาวิหาร Hereford ซึ่งเป็นห้องสมุดล่ามโซ่แห่งเดียวที่โซ่ คาน และตัวล็อกยังคงใช้งานได้ตามปกติ เป็นห้องสมุดที่ตั้งอยู่ภายในศาสนสถานมหาวิหาร Hereford ประเทศอังกฤษ เปิดใช้งานมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันหกร้อยสิบเอ็ด ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่พวกเขาจะมีหนังสือเก่าๆเก็บเอาไว้เป็นจำนวนมาก กล่าวกันว่าหน้าหนังสือในห้องสมุดล่ามโซ่แห่งนี้จะทำด้วยหนังวัว ไม้ ใบไม้ ดิน ผ้า เปลือกไม้ โลหะ และหนังสัตว์ที่ไม่ได้ฟอกเป็นส่วนใหญ่ ในห้องสมุดมหาวิหาร Hereford แห่งนี้จะมีหนังสือล่ามโซ่ที่เก่าแก่ ซึ่งเขียนขึ้นด้วยลายมือโบราณที่สวยงาม มีภาพประกอบที่เป็นสีและสีทองอย่างสวยงามเก็บรักษาอยู่ อันดับที่สอง ห้องสมุดโบสถ์วิมเบิร์น บนชั้นบนของโบสถ์วิมเบิร์นทางตอนใต้ของประเทศอังกฤษ คือที่ตั้งของห้องสมุดเก่าแก่ของโลกอีกแห่งหนึ่ง ซึ่งก่อตั้งขึ้นเมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบหก และได้ชื่อว่ามีหนังสือล่ามโซ่อยู่มากที่สุดเป็นอันดับสองของประเทศอังกฤษ โดยปริมาณหนังสือร่วม หนึ่งร้อยห้าสิบ เล่มที่ยังคงมีการล่ามโซ่เอาไว้แบบโบราณ จุดเริ่มต้นของห้องสมุดแห่งนี้นั้นมีความน่าสนใจอย่างมาก โดยยุคก่อนปฏิรูปศาสนา ชั้นบนของโบสถ์เป็นเพียงที่ตั้งสำนักงานการคลังเท่านั้น แต่เมื่อการปฏิรูปศาสนามาถึง ทางการไล่เผาหนังสือทางศาสนาจำนวนมาก ทำให้บาทหลวงวิลเลียมสโตนนำหนังสือของเขามาฝากไว้ที่โบสถ์แห่งนี้ หนังสือส่วนใหญ่นั้นเป็นหนังสือเกี่ยวกับเทววิทยาทั้งในภาษาละติน กรีก และฮีบรู โดยในตอนนั้นหนังสือยังไม่ถูกล่ามโซ่ จนต่อมาชาวเมืองคนหนึ่งได้บริจาคหนังสือเป็นจำนวน เก้าสิบ เล่มแก่ห้องสมุดแห่งนี้ โดยมีข้อแม้ว่าห้องสมุดจะต้องล่ามโซ่หนังสือทั้งหมด และเปิดให้บริการแก่ประชาชนในเมือง อันดับที่สาม ห้องสมุด Francis Trigge นี่คือห้องสมุดที่เปิดให้บริการตั้งแต่ปี หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบแปด และตั้งชื่อขึ้นตามชื่อของนักบวช Francis Trigge ตั้งอยู่ในเมืองการทำประเทศอังกฤษ ห้องสมุด Francis Trigge แห่งนี้จัดว่าเป็นห้องสมุดแห่งแรกของประเทศอังกฤษที่สามารถสืบค้นข้อมูลแบบสาธารณะ เป็นแหล่งรวบรวมหนังสือจากในอดีตที่มีความแตกต่างกันไว้ถึง สามร้อยห้าสิบหก ประเภท มีหนังสือสะสมที่หายากอยู่หลายชิ้นที่ตีพิมพ์ก่อนคริสตศตวรรษที่ สิบหก และในบรรดาหนังสือเหล่านี้ก็มีอยู่ถึง แปดสิบ เล่มที่ยังคงมีการล่ามโซ่ติดอยู่จนมาถึงยุคปัจจุบัน อันดับที่สี่ ห้องสมุดโรงเรียน Royal Grammar ที่นี่เป็นห้องสมุดในโรงเรียนชายล้วนที่กิลเฟิร์ดประเทศอังกฤษ ซึ่งไม่เพียงแต่จะก่อตั้งขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ สิบหก และยังคงมีหนังสือที่ถูกล่ามโซ่เก็บไว้เท่านั้น แต่หนังสือที่เก่าแก่ที่สุดในห้องสมุดแห่งนี้ยังมาจากปี หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ ซึ่งนับว่ามีอายุเก่าแก่ยิ่งกว่าตัวของห้องสมุดเองเสียอีก ปัจจุบันห้องสมุดโรงเรียน Royal Grammar แห่งนี้เป็นหนึ่งในอีกไม่กี่แห่งที่มีหนังสือที่ถูกล่ามโซ่ ซึ่งยังคงตั้งอยู่ภายในโรงเรียน อันดับที่ห้า ห้องสมุด Librije ห้องสมุด Librije แห่งนี้ตั้งอยู่ในโบสถ์เซนต์วาลเบอร์คา เมืองซุตเฟน ประเทศเนเธอร์แลนด์ ได้เปิดให้บริการมาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบหก แต่ตัวโบสถ์นั้นอยู่มาตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบเอ็ด ทุกอย่างภายในสถานที่แห่งนี้แทบจะไม่เปลี่ยนไปเลยตลอดระยะเวลาหลายร้อยปีที่ผ่านมา ซึ่งแน่นอนว่าหนังสือของพวกเขาเองก็ยังคงถูกล่ามไว้กับชั้นวางไม้เช่นเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง อันดับที่หก ห้องสมุด Biblioteca Malatestiana หอสมุดแห่งนี้เปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ตั้งอยู่ในเมืองเซเซนาประเทศอิตาลี ได้ชื่อว่าเป็นหนึ่งในหอสมุดประชาชนแห่งแรกๆของทวีปยุโรป มาลาเตสติอานาได้รับการขนานนามว่าเป็นห้องสมุดแห่งเดียวของโลกที่มีความยึดโยงกับบรรพบุรุษในอดีต เนื่องจากส่วนประกอบของอาคารหลายอย่างได้ถูกรังสรรค์โดยศิลปินเลื่องชื่อหลายคนในยุคนั้น ยังคงถูกรักษาให้คงสภาพเดิมมานานกว่า ห้าร้อยห้าสิบ ปี และแม้ว่าที่นี่จะมีหนังสือไม่มากเท่ากับห้องสมุดอื่นๆ แต่หอสมุดแห่งนี้ก็ยังคงมีการเก็บหนังสือล่ามโซ่ไว้กับโต๊ะที่ลาดเอียงไว้อยู่เป็นจำนวนมาก อันดับที่เจ็ด ห้องสมุดมหาวิหารเวลส์ ที่นี่เป็นห้องสมุดในมหาวิหารของเมืองเวลส์ประเทศอังกฤษ มีการเก็บหนังสือที่ตีพิมพ์ก่อนปี หนึ่งพันแปดร้อย ห้องสมุดแห่งนี้ได้เก็บรวบรวมหนังสือไว้หลากหลาย โดยหนังสือชุดหลักจะเป็นการรวบรวมหนังสือเกี่ยวกับเทววิทยาไว้มากถึง สองพันแปดร้อย เล่ม แต่ขณะเดียวกันก็มีหนังสือเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ การแพทย์ ประวัติศาสตร์ การสำรวจ และภาษาก็ถูกรวบรวมไว้มากมาย ห้องสมุดมหาวิหารเวลส์แห่งนี้ยังมีหนังสือยุคโบราณ เป็นหนังสือแผนที่โลกฉบับสมบูรณ์เล่มแรกของโลก ของอับราฮัม ออทิเลียส ซึ่งถูกพิมพ์เมื่อปี หนึ่งพันหกร้อยหก ยังเก็บรักษาอยู่ และทั้งหมดคือมนต์เสน่ห์ของห้องสมุดโบราณ ซึ่งพันธนาการสิ่งอันทรงคุณค่าในยุคสมัยก่อนไว้ ให้คนรุ่นหลังได้เรียนรู้และสัมผัส